สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะครับหรรษามหาสนุกหรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 แรม 4 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็น โลกาวินาศ นะครับให้คุณจำไว้เลยเนี่ยวัน จันทร์กับวัน เสาร์เนี่ยไม่ดี นะครับให้อยู่เฉยๆสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับโอ้ยหนาวหนาวโอ้ยแช่ออนเซ็นมานะโอ้ยแช่นานนี่ต้องแช่ทุกวันเลยนะ เปลืองน้ำหน่อย <laughs> นั่งเป็นชั่วโมงเลย หลับโอ้ย ชิวๆใช่ไหม พอปรับสมดุลได้เสร็จปุ๊บนู่นนี่นั่นก็ทาแป้งตางูครับโอ้โหเย็นฉ่ำนี่มาบันทึกคลิปโอ้อยากนอนเหลือเกิน <laughs> แล้วต้องรีบทำแล้วต้องรีบบันทึกคลิปนะเดี๋ยวพอผ่านไป5 นาทีเสร็จแล้วโอ้โห ร้อนเหมือนไฟบรรลัยกันโอ้ยไม่ไหวเลย นะโอเคอันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันนะครับสำหรับผู้ที่ฝันในแรม4ค่ำความฝันดีหมดทุกอันนะครับถึงแม้ว่าฝันร้ายก็จะกลายเป็นดีในดวงชะตา นะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ นะครับประจำในวัน เสาร์นะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีสระหัวใหม่วันเสาร์ดีตัดผมใหม่วันเสาร์ดีตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะครับ โอเคนะท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาต นะสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว แหมบางคนบอกอุ้ยอาจารย์มีทุกสิ่งให้เลือกสรร อาจารย์ดูทุกอย่างได้หมดใช่ถูกต้อง ที่จริงรู้มานานแล้ว คือเป็นมานานแล้วจะบอกให้นะตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยบางคนไม่รู้ใช่ไหม เราก็เลือกนะก็รู้ในดวงชะตาใช่ไหมว่าจังหวะไหนใช่ไม่ใช่นู่นนี่นั่นเนี่ย นะครับคือที่จริงเนี่ยอาจารย์เนี่ยรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะแล้วก็รู้ในเรื่องของ ฮวงจุ้ยเนี่ยมานานแล้ว เพราะอะไรเพราะอยู่ใกล้โรงเจครับ <laughs> ศาลเจ้าจีนครับเข้าบ่อย เจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเข้าไปกินข้าวฟรีบ้างอะไรเงี้ยนะ <laughs> สมัยก่อน โหสนุกสนานดีนะ อันนี้เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับดูดวงชะตาดูฤกษ์ดูยามเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับในการจัดฮวงจุ้ยนะอาจารย์จัดให้ไปแล้วหลายคนประสบความสำเร็จจะบอกให้นะ ตั้งแต่แรกๆเลยทำนู่นทำนี่เนี่ยนะครับคือถ้าคุณเป็น ค้าขายเป็นนักธุรกิจหรือเปิดกิจการต่างๆเนี่ยถ้าคุณทำตามที่อาจารย์แนะนำ นะครับครั้งแรกคุณเห็นผลเลย นะครับลูกค้ามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับจะประสบความสำเร็จ นะหลายที่ก็มีรายได้เข้ามานะครับทั้งบ้านที่อยู่อาศัยอาจารย์ก็ทำให้คุณมีโชคลาภประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะตัวเลขเนี่ยอยู่ทิศไหนนะครับในวันที่2พฤษภาคมเนี่ยอาจารย์ก็บอกในคลิปไปแล้วนะครับให้คุณไปดูตามนั้น มันน่าจะอยู่ มันจะมีตัวเลข อาทิตย์ตะวันตกใช่ทางทิศตะวันตก มันจะมี5 4 2มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่คุณต้องไปเรียงเองนะคุณต้องไปเรียงเองว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังแต่นี่อาจารย์ก็บอกเฉพาะแนวทางให้ นะครับสิ่งที่สำคัญไปซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะ สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับถือว่าช่วยชาติทางอ้อมนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงอันนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ มาการถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะคุณอย่าลืมนะครับบ้านทุกหลังทุกทิศ นะให้คุณปูพรมสีขาว นะปูพรมสีขาว หรือเหลืองก็ได้หรือเป็นถ้าคุณมีสองสีสลับกันก็ได้ นะครับพรมสีขาวหมายถึงเนี่ยธาตุทอง นะครับไฟก่อเกิดดินดินนั้นก็ก่อเกิดทอง คุณจะได้ smooth นะครับมีเกียรติการมีแต่การก่อเกิดแล้วก็ถ่ายเท จะทำให้บ้านคุณมีความสมดุล นะครับบ้านทุกหลังเนี่ยคุณนั่นเลยผมกลางบ้านง่ายๆ นะครับ ต่อมามาพูดถึง CMC ได้ใบที่55นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะท่านจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับแล้วก็ต้องรู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตน นะแล้วก็จึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้นะครับถ้าหากไม่มากจนเกินไปก็มีโอกาสสมหวัง มาพูดถึงในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย นะครับถ้าท่านและคู่รักมีความจริงใจต่อกันก็จะพบกับความสุข ธุรกิจการค้าการขาย นะครับเขี่ยโป๊ปี้ก่อนนะ การค้าการขายท่านในช่วงนี้จะค่อนข้างมีอุปสรรคนะครับ ท่านจะต้องมีช่วงเวลาที่ต้องรอบคอบนะ ต้องคิดให้มากดีที่สุด ต่อมาคนเกิด ไม่ใช่เรื่องการสมัครงานจะต้องมีคนช่วยเหลือคุณมีโอกาสได้งานทำคะแนนสอบอยู่ในระดับปานกลางพูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้คุณต้องใช้เวลาในการรักษา นะครับมีโอกาสหายเป็นปกติอย่างรวดเร็วโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์ ปวดตามเส้นประสาทแล้วก็โรคเบาหวาน หรือเบาหวิวนะ ในดวงชะตาก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับในวันเสาร์สีที่ควรเว้นเนี่ยให้เว้นสีเขียว เว้นเขียวไม่ดีนะสีที่ดีก็จะมีม่วงดำแดง ชมพูแล้วก็สีออกฟ้าได้ นะครับแต่ว่า คือถ้าโดยหลักห้าธาตุเนี่ย นะครับธาตุน้ำกับไฟเนี่ยไม่ควรที่จะพิฆาตกัน นะครับเพราะยังไงเนี่ยน้ำมันดับไฟอยู่แล้ว น้ำมันดับไฟมันทำให้คุณเหนื่อยนะหมายถึงจะต้องลงมือลงแรงทำ นู่นนี่นั่นจ้ำจี้จ้ำใจ นะครับอะไรที่มันเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงใช้ในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ใช้ในสิ่งที่ก่อเกิดใช้ในสิ่งที่ให้คุณต่อเจ้าชะตาดีกว่า นะครับหรือถ้าไม่อย่างคุณก็เล่น5ธาตุไปเลยเงี้ยครบ <laughs> เล่นทั้ง5สีอะนะมันก็แล้วแต่ใช่ไหม อันนี้ต่อมา พูดถึงในเรื่องของคนเกิดวันเสาร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความวิตกกังวลคิดนู่นนี่นั่น ปัญหาทั้งเก่าและใหม่คนรอบข้างก็นำมาเล่าให้คุณคุ้มคิดอยู่เสมอ ต่อมาคนเกิดในวัน พฤหัสนะครับระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพระบบการได้ยินได้ฟัง ลำไส้สมองตับโรคกระเพาะต้องระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืน นะถือว่าเจ้าชะตาในบุคคลทั่วไปเนี่ยจะให้ความเคารพศรัทธา เชื่อถือเจ้าชะตา นะยกย่องให้คุณเป็นผู้นำนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีรายได้มากขึ้นการเงินก็หมุนเวียนดีขึ้นนะจะมีเสน่ห์ต่อสังคมทั่วไป นู่นนี่นั่นมีโอกาสได้รับรางวัลนะครับได้รับการกล่าวขวัญถึง ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ที่อยู่อาศัยนะครับคุณมีโอกาสได้ทรัพย์อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดฝัน ได้อย่างปุบปับนะต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยเจ้าชะตาจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางถึงจะดีตามความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวัน อังคารนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับผู้ชายผู้หญิงใช้การช่วยเหลือสนับสนุน คุณเป็นอย่างดีนะแต่มักเป็นคนที่พูดจาตรงแต่ก็มีความจริงใจที่จะช่วยเหลือคุณนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันการเจรจาพูดคุยติดต่ออะไรก็แล้วแต่วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ควรเลี่ยงไว้ก่อน นะเป็นการดีนะครับจะได้ไม่เกิดความขาดทุนเสียหายได้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของระบบ นะครับปรากฏการณ์ผ่าดาว 2D ในวันที่ 27 วันนี้ดาวเนปจูนยังเสียอยู่แล้ววันนี้ดาวศุกร์ก็เสิร์ช เป็นประ นะครับดาวศุกร์เสิร์ชช่วงเวลาเท่าไหร่เนี่ย 6:18นะครับ 6:18เนี่ยดาวศุกร์นะ ก็ถือว่า เป็นประแล้วก็เป็นอุจจาภิมุข นะครับส่งผลให้คนเกิดวันศุกร์ชาวราศีพฤษภราศีตุล นะครับเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมักมีความลังเล นะครับความคิดมักมองการไกลนะถือว่าดี ก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่พอมองการไกลเสร็จ มันก็เป็นประใช่ไหมก็โลเลคิดแล้วคิดอีกเงี้ย คิดหลายตลบนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะครับวันนี้ก็27วันเสาร์ นะคนปีไก่ไม่ถูกกับกระต่ายนะครับ ไม่เหมาะกับการย้ายบ้านวันนี้ยังไม่ควรย้ายบ้านนะอยู่ไว้ก่อนนะ แล้วก็เดินทางไกลนะครับหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟห้องครัวนะ เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าขอบุตร นะครับสร้างบ้านซ่อมแซมมั่นหมายนะครับ แล้วก็แต่งงานนะตามสบายเลยนะครับแล้วก็จับโจรผู้ร้ายก็ได้นะ อันนี้ ทิศมงคลก็คือตะวันตกเฉียงใต้ นะทิศตะวันออก นะคือโชคลาภช่วงเวลาที่ดีคือ 7 โมงถึง 11 โมง นะแล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม นะครับ สีเสริมประจำวันก็จะมีขาวเทาทองสีโชคลาภคือแดง ส้มแล้วก็ชมพูม่วงนะครับ อันนี้ถือว่า สีเสริม โอเค พูดไปพูดมาเริ่มหิวข้าวแล้ว เมื่อกี้ยังไม่เห็นหิวเลยอยู่ดีหิวเฉยเลย หิวก็กินกาแฟรองท้องก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปกินข้าว นะ อันนี้ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงตามราศีจากเริ่มเมษครับ ชาวราศีเมษดวงคุณเนี่ยการงานก็จะมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับแต่ดาวประจำตัวคุณเสียต้องระวังความเสียหายโน่นนี่นั่นก็ต้องอย่าประมาทนะครับต้องมีความเป็นส่วนตัวในช่วงนี้ไปก่อน นะถึงจะดีนะครับในดวงชะตาของคุณส่วนด้านการเงินก็มีเงินเข้ามานะวันนี้ดีนะ จะมีเงินเข้ามาในระดับหนึ่งโน่นนี่นั่นก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาว พระราหูก็อยู่ลาภะการงานดีนะครับ มีโอกาสได้รับมอบหมายมีคนให้ความเกรงอกเกรงใจเรื่องงาน คนที่ทำราชการก็ต้องระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียน นะนู่นนี่นั่น ส่วนการเงินจ่ายแหลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณดาวประจำตัวอยู่ภพกัมมะวันๆคุณจะทำแต่งาน นะและดวงคุณวันนี้ดาวเสียให้ระวังการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานนะครับต้องระวังนิดนึง ส่วนการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎคนกรกฎอิทธิพลดาวอังคารอยู่สู่พระการงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับคุณก็จะเป็นคนที่รักในการทำงาน นะดาวศุกร์ย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะมีโชคลาภเรื่องงาน นะครับแล้วก็ ครอบครัวให้การสนับสนุนด้านการงานด้วยเช่นกันนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขนะ มันต้องมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณโน่นนี่นั่นอะไรก็สุดแท้แต่ใช่ไหม ในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะครับเดี๋ยวเงินคุณก็มาใจเย็นๆ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคู่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พยายามพูดคุยกันให้น้อยๆไปไปมาๆถึงจะดี ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนกันเรื่องความรักของคุณก็ยังไม่ค่อยดีนะในช่วงนี้อารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจความรักจะมีปัญหาให้ระวังในเรื่องของเครดิตนะครับแต่การเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะคุณต้องจ่ายในสิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืนมานะครับถึงจะดี ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนตุลดาวศุกร์มาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนาระอุดมเกียรติดวงคุณก็จะมีกินมีใช้ ไม่ได้ลำบากอะไรแต่ก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจอยู่บ้างก็เป็นธรรมดา นะครับคุณมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับคู่สัญญาต่างถิ่นต่างแดนไกลนู่นนี่นั่นหรือในเรื่องของความรัก ทางไกลก็ได้นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยดวงชะตาดีนะผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมทำอะไรก็ให้รีบทำคุณจะต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกให้ดีนะครับไม่ให้ใครรู้อารมณ์ความรู้สึกของคุณว่าชอบหรือชัง ดวงคุณเนี่ยก็จะมีหน้ามีตาในสังคมนะของชาวราศีตุลนะครับ ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของคู่สัญญานิดนึงความรักไม่ค่อยได้ดังใจให้ระวังการทะเลาะนะครับ ส่วนด้านการเงินก็มีทั้งรับทั้งจ่ายในดวงชะตาระวังปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูคนราศีธนูเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธยังอยู่ภพพันธุการงานให้ระวังความเสียหายมีอุปสรรค ส่วนการเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงิน นะครับ ประสบความสำเร็จนะดาวประจำตัวคุณดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำ ขอให้ขยันเข้าไว้จะประสบความสำเร็จต่อมาคนเกิดวัน ลัคนามังกรคนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ นู่นนี่นั่นมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จนะสามารถลงทุนได้เลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมคนกุมเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวพระศุกร์ก็เป็นปฐมเกณฑ์คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมมีเสน่ห์นะ เพราะชาวราศีกุมดีด้วยบุญกุศลคุณงามความดีกตัญญูสวดมนต์ไหว้พระ นะครับผลบุญก็จะคุ้มครองให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับขอให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ถึงจะดี ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนมีนดวงชะตาคุณดาวศุกร์ก็เข้ามานะครับ ดวงคุณเนี่ยสังคมเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินและคุณมีโอกาสได้เงินจากทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนของชาวลัคนาราศีมีน นะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของคำพูดเอกสารก็ต้องระวังอย่างต่อเนื่อง นะครับไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมไปแล้วก็จะดีขึ้นนะครับในเรื่องของความวุ่นวายและปัญหาอุปสรรคต่างๆของราศีมีนนะครับ โอเคอันนี้ครบ 12 ราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ